เต้นด้วย เต้นด้วย ไม่จะได้รู้ไงว่า จะได้รู้ไงว่า มันจะหลุดตรงไหนบ้าง
เขาจะเอาเครื่องนี้มาไว้ในห้องนี้ทำไมอ่ะ
ตรง
I don't know
เออ
มี
ก็ตอนนั้นมันมันคง
ครบยังอ่ะ ครบยังสี่แปดโอเค ครบแล้วนะ
เน่าเน่าแน่
มันจะหลุดตรง รอบเพียข้างซ้ายปะ
เอาอันไหนอ่ะ
นี่เวอร์ชันเก่า
ไหนอ่ะ อันไหนเอามาดูเลยดิ
เพลงมาริว
เออพี่มดเต้นสวยสุดอ่ะ ไม่ออกไม่ออกพี่ป่ะครับ ออกครับ
บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิมาข้ามคลองรักกันรักกัน น้องแต่โน้นที่ก็ไปฝัน พี่จะว่ายน้ำไปเพราะหัวใจมีทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ Sorry.
บ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันแอบดูทุกวันเห็นหากอยู่เคียงกันสักเพียงว่าเดียวแต่ดูไงกันไม่เคยสัมพันธ์กลมเกลียวเห็นหน้าหน่อยเดียวแต่ความรักเดียววิญญาณอยู่ชี้ติดกันแต่ความสัมพันธ์ขวางแค่ตัวตรงกลางสูงความไม่บางคือเพื่อปิดบังว่ายังเห็นกันได้นะได้เห็นหน้าตาก็เวลาบังเอิญ
ได้นะ ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลอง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 ด้วยความห่างไกล รักมันปักรักที่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้คนใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งกันโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้ แม้ว่าจะตามว่ายน้ำมา ที มาสิ รักกันรักกัน ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไงวะยังไงวะ
และมีบางครั้งที่คนก็เดินเผชิญแล้วกลับสะบัดเมินปล่อยให้ฉันเป็นหน่วงเหนียวบางครั้งสบตาและโปรยยิ้มมาให้ฉันและถึงตื่นตันฉันเก็บไปฝันคนเดียวแต่เมื่ออะไรที่มาใจฉันมาเดียวได้เห็นหน่อยเดียวเสียใจร้อนร้อน
ว่ายน้ำ
ทน
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่น้ำห่างไกล รักมันปักรักที่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้หัวใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี เธอมาลงในตาว่ายน้ำมาหากันสักที มาสิข้ามคลองรักกันรักกัน หนึ่งสอง
ถอยถอย
ห้าหกเจ็ดไป
อ๋อลืม
โอ้ย
โอ้โห เดี๋ยว อันนี้ร้องรวมกันหมดป่ะทนพี่ทนพี่ทนไม่น้ำ
เปลี่ยนหมดเลยเป็นร้องด้วยกันหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเคลียร์ผู้หญิง อันเนี้ยอะไรใคร
พร้อม
แต่บางเวลาพร้อมใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วตรงเนี้ย
พร้อมหมดเลยค่ะแล้วก็อันนี้แยกกันนะ
โอเค ค่อยแยกอันนี้โอเค
แต่บางเวลงงตอนแรกกำลังกำลังนึก pattern ไง แต่บางเวลาที่เราโดนใจฉันหนา ถึงหัวใจพอเคย
เบนซ์เราลืมท่านี้เบนซ์
กันเผชิญ
พี่ก็ลืมไม่เตะพี่พี่ก็เตะแพลว
ปากเลยแหม
นึกเนื้อไม่
กักกัก
เพิ่งซ้อม
ลืมท่านี้
ลืมนะ
เห็นแล้วก็ดูอยู่
นึก pattern ไงแล้วลืม
นี่เบนกับแพรวตอนสุดท้ายอย่าลืมสิมันต้องร้องด้วยนี่ เสียงสูงอ่ะ
มาสิ
ลองดูสิลองทองรักกัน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 
มาก
ยับ
เยินระวังไม่หล่นพี่โบ๊ท
เพี้ยนกระจายอ่ะ
ไหนลองกระโดดขึ้นไปใหม่ดิ
เออมามาสิค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนแรกอ่ะมารักกันรักกันเพี้ยนเลย
ผมจำไม่ได้ทำอะไรต่อ
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวไมค์ไวเลสอันอันอันนั้นอ่ะมันจะยาวกว่านี้ ถ้ามันกระแทกตรงฐานมันก็หล่นเลยนะ
ผู้ชาย
ดีนะกระโดดทีหลังอะ
ผู้ชายท่อนท่อนแรกอ่ะเออมามาสิคำของรักกันรักกันเพี้ยนอ่ะ ไม่รู้ใครร้องเพี้ยนอ่ะ
เมื่อกี้ลืมมันทำอะไร
ร้องให้ร้อง
พี่กระโดดเลยผมไม่รู้ว่าพี่จะโดด
ร้อง
ร้องอย่างเดียวก่อนสักรอบไหมไม่ต้องเต้นแล้วก็ให้เต้นพร้อมร้อง
อ่ะ
เหมือนตอนนี้เขายังแยกอะไรกันไม่ได้เลย
ใช่ ร้องก่อนได้ไหม
ร้องก่อนร้อง
ร้องก่อนร้องเออเนื้อเนี่ยแหละยังจำไม่ได้
อ่ะยืนเฉยๆแล้วร้องหนึ่งรอบ
แล้วเดี๋ยวค่อยใส่
แล้วเดี๋ยวมาเต้นอีกทีนึง เอาแม่นๆนะเนื้อแม่น
เราลงผู้ชายรวมกันหมดเลยนะ
โอเค
ร้องแม่
ก็มันมี
บ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิมาข้ามคลองรักกันรักกันน้องอยู่ฝั่งถนนไกลโพ้นก็ไฟฝัน พี่จะว่ายน้ำไปฝากหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ
บ้านเรือนเคียงกันแอบดูทุกวันมองเนียนถึงหากอยู่เพียงห่างกันสักเพียงว่าเดียวแต่ดูไกลกันไม่เคยสัมพันธ์กลมเกลียวเห็นหน้าหน่อยเดียวเกิดความรักเหนียววิญญาณอยู่ที่ติดกันแต่ความสัมพันธ์ขัดขวางเขตรั้วกั้นกลางสูงดังจะขวางในตาขอบรั้วปิดบังแต่ยังเห็นกันได้นะได้เห็นหน้าตาก็เวลาบังเอิญ
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลอง คลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักรักพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้ แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที มามาสิข้ามคลองรักกันรักกัน
แต่บางเวลาดังเทวดาดลใจ พบหน้าเท่าได้ติดตรึงหัวใจพลอยเพลินแต่มีบางวันสบตาพร้อมกันผัดเชิญแล้วกลับสะบัดเมินปล่อยให้ฉันเปิ่นดวงเดียวบางครั้งสบตาและโปรยยิ้มมาให้ฉันเรือถึงตื่นตันฉันเก็บไปฝันคนเดียวตื่นเช้าตื่นบานอกใจสำราญและเลี้ยวในฝัน หน่อยเดียวเสียวดวงใจร้อนร้อน
คนที่ทนที่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันฝากของเราที่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที มามาสิข้ามคลองรักกันรักกัน
ซ้ำๆนะ
ทำงี้ไง
ใช่ เบน
ลองดูสิลองลองตัว
เบนเบนระวังไอ้ตัว ฝันคนเดียวอ่ะมันมันเป็นสำเนียงลูกทุ่งต้องร้องให้เป็น ลูกกรุง
เสียวใจร้อนร้อน
แถวโอเคแล้วแถวดีแล้ว
กันรักกัน
ค่ะได้ค่ะ
อะไรคะ
อย่าไปหาตรงสารดีกว่าเพราะว่าถ้าสูงอย่างนี้ไม่ไหวหรอก
รักกันรักกัน
อืมลองดูสิข้ามคลองรักกันรักกัน
ไม่ประสาน
ใช่ไหม อีกทีอีกที one two three four
เออ
ลองดูสิ
ลองดูสิข้ามคลอง
รักกันรักกัน
รักกัน
เออจบ
รักกันรักกัน
อุ้ยแม่แม่แม่
ลองดูสิ
ยิงได้ยิงเลยพร้อม
ลองดูสิข้ามคลอง
ลองดูสิ
ข้ามคลองรักกันรักกัน
อ๋อก็คือประสานแค่แค่สุดท้ายใช่ไหมครับสองตัว
ลองดูสิ รักกันรักกัน
มาแต่แรกก็ดีเพราะว่าเขาไม่ไหวเหมือนกัน
ลองดูสิ ลองลองดูสิ
คือลองดูสิอีกทีเมโลดี้ เมโลดี้
ใช่ผมพูดเลย
ลองดูสิข้ามคลองรักกันรักกัน
ลองดูสิข้ามคลองรักกันรักกันข้ามคลองร้องธรรมดา ข้ามคลองข้ามคลอง ลองดูสิข้ามคลอง ข้ามคลอง ข้ามคลอง ข้ามคลองมารักกันรักกัน
ลองดูสิ
ข้ามคลอง
มารักกันรักกัน
อีกที
ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
เฮ้ เฮ้สวย
อ้าวเพลงเดียว
ดีงาม ระวังระวังส่วน ตอนที่ร้องพร้อมกันในตรงทนน่ะ สัดส่วนไม่ค่อย
พี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล
ข้ามคลองที่กว้างห่างไกลชัดๆข้ามคลองที่กว้างห่างไกล
ข้ามคลองที่กว้างห่างไกลข้ามคลองที่กว้างห่างไกลจะเว้นยังไง
คลองที่กว้างห่างไกลข้ามคลองที่กว้างห่างไกล
Yeah come on
คลองที่กว้างห่างไกลข้ามคลองที่กว้างห่างไกล
Yeah
ข้ามคลองที่กว้างห่างไกล
เออต่อได้ต่อ
รักมันปักอุราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ
เนี่ย
เอาความรักมาให้ขวัญใจ
เอาตรงนี้มาให้มาให้ยังไงมาให้ยังไง
มาให้
จะจะรวบหรือจะยืด
เอาความรักมา
มาให้สั้นไหม
สั้น
เอาความรักมาให้หรือว่าเอาความรักมาให้เอาไง
เอาความรักมา
ให้
เอายกเหรอเอาความรักมาให้เหรอเอาความรักมาให้เอาความรักมาให้หรือไงนี่มีสองอัน
สั้นดีกว่า
เอาความรักมาให้
เอายาวดีกว่า
เอาความรักมาให้เอาอะไร
เอาความรักมาให้
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
เอายาว
เหมือนกันเลย
ยาว
ต้องดูท่าด้วยดูท่า
เอาความรัก
เอาความรักมาให้
อ่า
ยกยก
เอาความรักมาให้
ยกยก
เอาความรักมาให้เอาให้ลงดิลงเนี่ยลงที่ลงที่โป๊ะโป๊ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง
เอาความรักมาให้
ใช่มันคือมาให้ป่ะมันยกก็ตกป่ะ
เอาความรักมาให้
เอาความ
เอาความรักมาให้
อย่างนั้นมาใช่ต้องต้องต้องตามส่วนนะ
ตามส่วน
เอาความรักมาให้ตามตาม
ตามส่วนเลยเอาความรักมาให้
ความรักมาให้
เออ
ขวัญใจ
เอาความรักมาให้
อ่านี่ดีกว่า
ด้วยความหวังดี
เออ
มันดี
โอเค
งั้นเดี๋ยวมันมือมัว
มือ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 
เออ
เออมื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 อเอาเอาใหม่ที่ทนใหม่นี่เร็วพร้อมกันส่วนเดียวกันเร็วหนึ่งสองไป
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลอง
ใครเพี้ยนวะ
คลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักมันปักราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
อะไรเอาความรักมาให้
อ๋อผมก็ผิด
เออจูงมือกันผิดอีกแล้ว
อ่ะทนใหม่เร็วหนึ่งสองไป
รักมาให้
ทน
พี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลอง
ชับหน่อย
คลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักมันปักราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
เออ
หญิงไปต่อให้ตอนท้าย
ร้อยร้อยร้อย
จบเลยบ้านน้องอยู่ฝั่งคนโน้นต่อให้จบเลย
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนอนไป
ตอนสุดท้ายอ่ะ
มาให้
เอาความรักมาให้
ด้วยความหวังดี
คือร้องพร้อมกันสัดส่วนมันต้องเท่ากันถ้าไม่เท่ากันมันจะเละ
ด้วยด้วย
อันไหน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 สบายกว่ากันด้วยหรือด้วย
เอาเอาเรื่องเอาเอง
ด้วยง่ายด้วย
อันไหนง่ายอ่ะ
ก็เมื่อวาน
ด้วยใช่เราขึ้นด้วยไง
ขึ้นด้วย
แต่ถ้ามันสูงอ่ะเราเต้นด้วยเนี่ยมันจะมันจะมันจะกระชอกขึ้นไปข้างบนอีกหรือเปล่ามันจะเพี้ยนสูง
ตอนนี้ตอนหมุน
กระชอก
อยากได้เพลงนี้มากเลย
อ่ะต่อให้จบเร็ว
ต่อให้จบผู้หญิงจะได้รหัสล็อก
อ่ะทนอ่ะเริ่มทนจนจบนะ
ทนละ
ไป
one two three come on
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักมันปักอุราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ
ช้าลงหน่อย
เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีวันน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองรักกันรักกัน
ลองดูสิข้ามคลองลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกันลองดูสิ
ลองดูสิลองดูสิ
ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
ลองดูสิ come on baby
Come on baby
แหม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 
เราดูกันหมดเลยเราดูไม่รู้ดิ
เอา
โอเค
ตอนจบเอาตรงอ่อนบ้านน้องนั่นแหละ
บ้านน้อง
ลองดูสิ
หนึ่งสองสาม
ช้าช้า
บ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิมาข้ามคลองมารักกันรักกัน
เออลืมลืมลองเข้า
นี่ทำไมผม
ลองดูสิ
ลองดูสิ
ลองลองดูสิ
นี่น่าถูกแล้วไปฝึกไปฝึกแล้วกัน
ข้ามคลองมารักกันรักกัน
อ่ะ
รัก
ฝึกเองไปฝึกเอง
รักกันรักกัน
โอเคอ่ะคะนั้นซ้อมกับเต้นรอบนึงเนาะ
ไป
ดีไหมคุณครูหรือไง
ค่ะ
มันเละ
เราจะดูว่าจะเละไหมโอเคปะ
เอาเหอะ
อ่ะ
มันเละอยู่แล้วล่ะ มันเละอยู่แล้วล่ะ
เละอยู่แล้วล่ะ
ระวังไม้หล่นนะ ซ้อมดีๆถือไม้ทุกคน
รักกัน
ระวังอ่ะตอนตอนแรกอ่ะมันเป็นมามาซินอกนั้นอ่ะมันเป็นลองดูซิห้ามลืม เพราะว่ามันจะมีบางคนร้องมากับลองไม่เข้ากัน
เตรียมเตรียมฟิกอย่างเดียวแล้ว
เตรียมเตรียมโยกเลยนะน่ะ
เตรียมเลยอ่ะ
โอ้ยเลยอันนี้โอ้ย
ระวังจังหวะ
แข็งแข็งแข็ง
character วิธีแล้วไม่เอาเลยครับ
บ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ หัวสะพานชนกันว่ายน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิ ข้ามคลองรักกันรักกันบ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นใจโค้งต่อไปฟัง พี่จะว่ายน้ำไปเพราะหัวใจเต็มวัน ขอให้รักมัน
ขอขอ
รักกันด้วยใจ
เขียน ขอขอ ใช่ ตรงเนี้ย
ผมร้องรักกันรักกัน
ตรงเนี้ยขอ
ตัว
บ้านเรือนเคียงกันแอบดูทุกวันมองเวียนถึงหากอยู่เพียงห่างกันสักเพียงว่าเดียวแต่ดูไกลกันไม่เคยสัมพันธ์กลมเกลียวเห็นหน้าหน่อยเดียวกันความรักเหนียววิญญาณอยู่ที่ติดกันแต่ความสัมพันธ์ขัดขวางแค่รั้วกั้นกลางสูงดังจะขวางไม่ตาขอบรั้วปิดบังก็ยังเห็นกันได้นะได้เห็นหน้าตาก็เวลาบังเอิญ
หายใจลึกๆตามุ่งมั่นหน่อย
ทนที่ทน
กระชับกระชับ
ที่ทนว่ายน้ำข้ามคลอง ข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักรักพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ถึงน้องอยู่ที่ก็ต้องรักกันรักกัน
ลองดูสิมีลองกลับมาแล้ว
สลับไป ย้ำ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  สลับไป สอง เก้า
ล้านเทวดาดลใจ ฉันดาเท่าใดก็ถึงหัวใจปลอยเพลินแต่มีบางวันสบตาพร้อมกันเผชิญแล้วกลับสะบัดเมินปล่อยให้ฉันเปิ่นน่วงเหนียวตื่น ตื่นมาและโปรยยิ้มมาให้ฉันประทึกตื่นตันฉันเก็บไปฝันคนเดียว อะไร ในใจฉันมาแลเลี้ยวใจฝันหน่อยเดียวเสียวดวงใจร้อนร้อน
ทนที่ทนที่ทนว่ายน้ำข้ามคลอง
ยาวตัวไปเลย
ข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักรักพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที น้อง ข้ามคลองรักกันรักกัน
พร้อมกันเลย
แล้วลืม
ซ้อมเพลงนี้เยอะเยอะ ผู้ชายเวลาร้องอย่าเร่งจังหวะ
ไอ้ตรงทนอ่ะอย่าเร่ง
เออ
ร้องให้กระชับแต่ไม่ได้เร่งเข้าใจป่ะ
มันเอาท่าพอท่ามีปุ๊บมันไปเร็ว
เออลืมจังหวะ
เออเกาตี
ไม่ใช่คือ
ลืมเล่นหน้าตา
เออท่านี้ท่านี้ร้องว่าไง
นะคะ
ขอให้รักมัน
นึกแต่อันนี้
นี่มัน รักเขาได้ด้วยคำหมายความจะได้เอาความรักมาให้
เอาความรักมาให้ เอออย่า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 รัวดิ รัวแกก็รัวหมดอ่ะ
นี่
ทำก็รัว
แล้วแล้วมี มันต้องหน้าตาสนุกสนานใช่ป่ะ
เอาความรักมาให้
เห็นโจ๊กเกอร์ยังสนุกอ่ะมาเร็วดูไปขอสนุกหน่อยเบนซ์ กลัวลืมท่าขอสนุกหน่อย
ยังไม่คล่อง
สนุกได้นะ
ยังไม่คล่อง
คือใช่
ทำให้มันพร้อมกันน่ะ
เหรอเออใช่
ดูอยู่
หน้าลูกดูอยู่
เปิดไม่เป็นครู เปิดไม่เป็นเปิดยัง
สนุกดี
ทำไมชั่วโมงนึงมันนานจังใช่ไหมสองชั่วโมงสองครับสองยังไม่เสร็จ
อ่าไม่ใช่สองชั่วโมงกว่า อย่างนาน
ต้องต้องซีเรียสกับเพลงนี้หน่อยเพราะว่าพอมันเป็นเพลงรวมแล้วมันเปิดอะ แล้วพวกคุณร้องกันแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าว่าโชว์เดี่ยวจะเป็นยังไงอะเข้าใจปะ ไม่รู้ ไม่สมมติ
หรืออาจจะไม่ได้ร้องก็ได้นะถ้ามันไม่ดีก็ตัดทิ้งไปเลย
เออไม่ดีก็ตัดทิ้งเหมือนเนื้อร้ายอะ ไผ่ไผ่
แบงค์เสียงไม่
มามามา
เมื่อกี้หนูลุก
เสียงไม่คม
ไว้ไหนอะครู
ไม่
รักคุณปากุรา
แพลวเป็นเนื้อเสียง
เปิด
ดีเลยนะ
ให้เด็กบ่นไหมเราจะได้ดู
แล้วเมื่อกี้ลูกลูกทุ่งแก้แล้วแต่ว่า
สลับกันเปิดค่ะ
แต่บางเวทร้องให้
ไม่มีใครอยากจะออกมา
บางครั้งฉันต้องร้องแบบนี้ไม่ได้ต้องร้องคม
เอาใครก่อนวี
สมมติว่าระทึกตื้นตันฉันเก็บอะไรระทึกตื้นตัน ฉันเก็บไปฝันคนเดียว